สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูข้อมูลหลุดใหม่ล่าสุดเลยนะครับของเกม Solo Leveling เนาะก่อนหน้านี้ผมก็เคยทำคลิปข้อมูลหลุด spoil ระบบใหม่ๆที่อาจจะมาในอนาคตไปแล้วนะครับทุกคนใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะจะได้เห็นภาพรวมนะครับว่าในอนาคตของเกมนี้เนี่ยมันจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับระบบอะไรบ้างที่อาจจะมาเนาะก็ลองย้อนกลับไปดูก่อนได้นะครับทีนี้ในวันนี้เนี่ยล่าสุดนะครับผมก็มีคนปล่อยข้อมูลหลุดออกมาอีกแล้วนะครับผมใน Twitter เนาะก็มีข้อมูลใหม่ออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนวันนี้เลยจะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับสิ้นสุดการรอคอยเปิดให้เติมแล้ว Solo Leveling Arise กับ Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม สามารถเติมเกม Solo Leveling Arise ราคาถูกเติมไวได้แล้วที่ LINE Richman X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ หรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน บริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมง่ายเติมเข้าไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้นโอเค ก่อนอื่นเลยขอให้เครดิตของแหล่งที่มาของข้อมูลพวกนี้ก่อนนะครับทุกคน คนแรกก็คือ The Mass Doel นะครับ คนที่2เนี่ยผมก็ได้ข้อมูลมาจากคุณ Alpha Leaker นะครับผม โอเค เดี๋ยวทีนี้เรามาดูข้อมูลหลุดแรกกันดีกว่านะครับทุกคน อันแรกเนี่ยก็จะเป็นโหมดใหม่นะครับทุกคน ก็จะมีโหมด Battlefield แล้วก็โหมด Workshop นะสำหรับโหมด Battlefield เนี่ยจะปลดล็อกหลังจากที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องบทที่ 15 เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ในส่วนของโหมด Workshop นะครับจะปลดล็อกหลังจากที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องบทที่ 18 ได้แล้วนั่นเอง ซึ่งโหมดนี้จะเป็นโหมดสำหรับฟาร์ม Artifact เซตใหม่นะทุกคน เราสามารถเข้าได้แค่วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็ใน 1 สัปดาห์เนี่ยจะเข้าได้แค่ 3 รอบเท่านั้นนะครับทุกคน ก็ค่อนข้างจำกัดเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของโหมด Workshop นะครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะเป็นปราสาทอสูร100ชั้นนะครับตามในเนื้อเรื่องเนาะ เพราะว่ามันมีในส่วนของบอสบาลันด้วยนะครับด้านล่างเนาะ คิดว่าน่าจะเป็นการไต่หอคอยนะครับ แล้วก็มันจะมีแยกระดับความยากเป็นปกติ แล้วก็ระดับ hard ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีค่าพลังแนะนำด้วยเนาะ ซึ่งไอ้บอสตัวแรกระดับ normal เนี่ยก็190,000แล้วนะทุกคน ถ้าจะเข้ามาเล่นโหมดนี้ได้ต้องจบบทที่ 18 ก่อน ผมก็คิดว่าเราต้องมีของแล้วก็มีตัวละครระดับหนึ่งเลยนะถึงจะสามารถเข้ามาเล่นโหมดนี้ได้นะครับผม แล้วก็รูปต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเลเวลของบอสเนาะ บอสเลเวล70 นะครับ แล้วก็มีแนะนำ Battle Class ด้วยนะ ก็คือ Battle Class เนี่ยต้องเลเวล15 นะครับ ตามที่เขาแนะนำเนาะ แล้วก็มุมขวาล่างนะครับจะเป็น Artifact ที่มีโอกาส drop จากการลงดันนี้นะครับทุกคน ก็มีตั้งแต่สีม่วงไปจนถึงสีทองเลยนะ ซึ่ง Artifact เนี่ยก็จะเป็นเลเวล70 ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เป็นเซตใหม่ด้วยนะ รูปต่อไปก็จะเป็นหน้าตาของบอสในดันนะครับ คิดว่าน่าจะมีหลายบอสให้เราลงนะ แล้วก็บอสแต่ละตัวเนี่ยอาจจะ drop Artifact คนละเซตกันนะครับทุกคน อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ผมแค่คาดเดาเฉยๆนะครับ รูปต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้าไปเล่นแต่ละด่านกับบอสแต่ละตัวนะครับ คือบอสแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีพวก buff นะครับ มีพวก debuff ที่เราต้องเจอด้วยนะ อย่างเช่นมีเอฟเฟกต์ไฟเผาหรือเปล่านะครับ มีเอฟเฟกต์นู้นเอฟเฟกต์นี้นะครับ หรือว่าพวกคำสาปอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ artifact ต่างๆนะครับผมสำหรับสีม่วงเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล73 นะครับผม แล้วก็สีทองเนี่ยจะอยู่ที่เลเวล78 เลยนะครับทุกคน ส่วนรูปนี้ก็จะเป็นหน้าตาของของรางวัลนะครับที่เรามีโอกาสได้นะ มันมีโอกาสสุ่ม artifact ออก 3 อันนะครับทุกคน แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นกรอบสีทองก็จริงนะ แต่ว่าในนี้มันมีโอกาสออกตั้งแต่สีม่วงจนถึงสีทองนะครับผม แล้วก็รูปนี้จะเป็นหน้าตาของ Artifact Level 80 ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นเซตใหม่นะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะครับจะสังเกตว่ามันมีการใส่เซตแบบ 5 เซตด้วยนะครับปกติณปัจจุบันของเราเนี่ยมันจะมีแค่ 2 เซตแล้วก็ 4 เซตใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมีแบบ 5 เซตด้วยนะครับทุกคนแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่การใส่แบบ 8 เซตนะครับทุกคนอันนี้คือแบบดีมากๆเลยนะยิ่งใส่ 8 เซตเอฟเฟกที่เราได้เนี่ยน่าจะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับทุกคนนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของการใส่ Artifact แบบ 8 เซตนะครับทุกคนก็จะรวมตั้งแต่ Artifact แบบอุปกรณ์สวมใส่เนาะรวมถึงเครื่องประดับด้วยนั่นเองนะซึ่งเครื่องประดับเนี่ยก็จะเป็นเซตเดียวกันกับอุปกรณ์สวมใส่ด้วยเนาะโอเคทีนี้นะครับรูปต่อไปเนี่ยอันนี้จะไม่ได้เกี่ยวกับ Artifact แล้วนะครับผมแต่ว่าจะเป็นไอเทมใหม่ๆนะที่เรามีโอกาสได้เนาะก็จะเป็นคัมภีร์นะครับซึ่งคัมภีร์อันนี้ไม่มั่นใจว่าเราจะเอาไปใช้อัพอะไรได้บ้างนะครับหรือว่าอาจจะเป็นการอัพ skill เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าจะเป็น skill ที่ระดับสูงมากขึ้นนะครับเลเวล15บวกเลเวล20บวกอะไรประมาณนี้นะส่วนอันนี้ก็จะเป็นพวกวัตถุโบราณนะครับที่เราได้จากการผ่านเนื้อเรื่องต่างๆเนาะซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่านอกจากเก็บสะสมในสมุดแล้วเราเอาไปทำอะไรได้อีกนะครับทุกคนโอเคแล้วก็สุดท้ายของเรื่องเกี่ยวกับ Artifact นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อนะของเซต Artifact ที่อาจจะมาในอนาคตนะครับคือมีหลายเซตมากๆนะทุกคนรวมๆแล้วแบบ20กว่าเซตเลยนะครับก็จบไปในส่วนของ Artifact นะครับแล้วก็2คอนเทนต์ใหม่นะครับที่จะปลดล็อกมาให้เราเล่นเนาะเดี๋ยวทีนี้เรามาดูระบบใหม่กันบ้างนะครับทุกคนก็จะเป็นระบบ gem นะซึ่งระบบ gem เนี่ยในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็เคยอธิบายละเอียดไปบ้างแล้วนะครับผมแต่ว่าในรอบนี้เนี่ยเขาจะมีการหลุดข้อมูลเพิ่มเติมออกมาให้นะครับอย่างแรกเลยก็คือระบบ gem เนี่ยจะปลดล็อกหลังจากที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องจบบทที่16แล้วนะครับผมซึ่ง gem เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดตามในรูปภาพที่ผมขึ้นให้ดูนะครับอันนี้จะเป็นรายละเอียดว่า gem แต่ละอันเนี่ยมันเพิ่มค่าสถานะอะไรบ้างแล้วก็เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งมันไม่ได้มีแค่ gem ของซงจินอูเท่านั้นนะครับแต่ว่า gem เนี่ยเราก็ต้องใส่ให้กับ hunter ด้วยนะคือมันจะแยกกันไปเลยนะครับทั้งของซงจินอูและก็ของ hunter นะครับทีนี้นอกจากระบบฝัง gem แล้วนะครับผมก็มีระบบใหม่ด้วยที่ชื่อว่า bond นะครับตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ระบบเพิ่มเพื่อนนะทุกคนแต่ว่ามันน่าจะเป็นระบบเกี่ยวกับธาตุนะครับหรือว่าการทำสัญญาการอัญเชิญอะไรประมาณนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าแปลตรงตัวนะซึ่งไม่มั่นใจว่ามันจะเกี่ยวกับอะไรเหมือนกันนะครับจะเป็นเงาแบบใหม่หรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นการยืมตัวละครจากเพื่อนไหมนะครับผมอันนี้ก็ไม่มั่นใจเนาะหรือว่าอาจจะเป็นระบบความสัมพันธ์ก็ได้นะแบบว่ามีตัวละครนั้นตัวละครนี้แล้วเราจะได้เอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้มันก็ยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรออกมาเยอะนะซึ่งระบบนี้เนี่ยจะปลดล็อกหลังจากที่เราเคลียร์เนื้อเรื่องบทที่3ได้แล้วนะครับผมโอเคทีนี้มาดูในส่วนของเงาใหม่กันบ้างนะครับตอนนี้ก็มีรายละเอียด skill หลุดออกมาแล้วนะครับทุกคนนั่นก็คือ Tusk นั่นเองนะครับ skill ประจำตัวของเขานะครับผมก็จะเพิ่ม damage ของ Core Attack ขึ้น 40% นะอันนี้คือที่เลเวล1แบบไม่ได้อัพเลยนะก็เพิ่ม Core Attack ให้กับทุกตัวละครในทีมนะครับทุกคนและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพัฒนาขึ้นไปจนเต็ม damage ของ Core Attack ที่เราได้เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 70% เลยนะครับผมส่วนอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียด skill ของ Tusk นะครับว่าสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำ damage นะครับตามพลังโจมตีของซงจินอูนะครับแล้วก็ skill ประจำตัวอันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 30% นะให้กับเงาทุกตัวนะครับคิดว่าน่าจะมีผลแค่เงานะน่าจะไม่ได้มีผลกับซงจินอูนะก็คล้ายๆกับเงาดาบคู่ของเราณตอนนี้นั่นแหละนะครับผมโอเคแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นรูปหลุดนะครับของเงาที่อัพขึ้นไปจนเลเวลตันแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นเงาสีม่วงๆเนาะอันนี้ก็จะเป็น Tusk นะครับสำหรับคนแรกนะต่อไปก็จะเป็นอีกริดนะครับสีม่วงๆนี้เท่มากเลยเนาะซึ่งจริงๆพวกนี้เราก็มีให้ดูในเกมแล้วแหละนะครับทุกคนอันนี้เป็นรูปภาพเพิ่มเติมเฉยๆเนาะเผื่อว่าใครอยากจะดูเพิ่มเติมนะครับโอเคแล้วก็ที่มีการเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะเป็นลูกน้องของ Tusk นะครับทุกคนซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็น High Orc นะซึ่งผมไม่มั่นใจว่ามันจะโผล่มาตอนที่เราเรียกเงาออกมาหรือเปล่าหรือว่าอันนี้มันจะไปคล้องจองกันกับระบบบอลไหมก็ไม่มั่นใจนะแต่ว่าเอาจริงๆตอนที่เปิดจริงไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เอาพวกนี้เข้ามาเลยก็ได้นะเพราะว่าบางระบบเนี่ยเขาก็อาจจะตัดทิ้งไปถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับทุกคนก็เหมือนกับรูปนี้นะครับอันนี้เป็นรูปเงาตัวใหม่นะครับที่ชื่อว่า Cerberus แล้วก็ Werewolf นะครับผมซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นแค่รูปออกมาเท่านั้นนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเอาเข้ามานะหรือว่าถ้าเขาจะเอาเข้ามาเนี่ยก็น่าจะอีกนานมากๆเลยนะเพราะว่า Tusk เนี่ยก็น่าจะเข้ามาสักประมาณเดือนมิถุนาแล้วนะครับผมอันนี้คือตามไทม์ไลน์นะแล้วกว่าจะมีเนื้อเรื่องใหม่เข้ามามีเงาใหม่เข้ามาเนี่ยน่าจะอีกนานเลยนะครับผมซึ่งไอ้2ตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่แทนก็ได้เนาะแล้วก็รูปนี้นะครับจะเป็นบอสตัวใหม่นะครับผมในปราสาทอสูร100ชั้นนะครับซึ่งรูปนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสบาลันนะและก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือมังกรไคเซลนั่นเองนะครับทุกคนบอกเลยว่าเท่มากๆเราน่าจะได้ตีกับบอสตัวนี้แน่นอนนะครับผมโอเคแล้วก็อีกรูปหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยไม่ใช่ข้อมูลหลุดเนาะแต่ว่าเอามาจาก Official เลยนะครับในวิดีโอโปรโมทเนาะ PV อะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งมันมีรูปหนึ่งหลุดออกมานะครับก็คือ gate อันใหม่นะครับผมซึ่งมันจะมีออร่าสีทองๆด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยในกลุ่มนะครับก็เขามีคอมเมนต์แซวกันอยู่นะครับว่าจริงๆแล้ว gate นี้เนี่ยมันอาจจะเป็น gate ซ้อน gate ก็ได้นะครับหรือว่า double dungeon นั่นเองนะครับผมซึ่งของรางวัลเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะดีกว่า red gate อีกนะแล้วก็รูปนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลหลุดนะครับของอาวุธ SSR ประจำตัวของซงจินอูชิ้นใหม่นะครับทุกคนน่าจะชื่อว่าชิเวลลี่นะครับก็น่าจะเป็นดาบธาตุลมนะครับทุกคนหรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนไปเป็นธนูก็ได้นะอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเนาะเพราะว่าข้อมูลเท่าที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยคือมันก็ยังไม่เต็มเลยนะบางส่วนก็ยังไม่แสดงเลยนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับสำหรับข้อมูลหลุดสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น hunter คนใหม่นะครับผมอย่างชาเฮอินและก็อลิเซียนะครับอันนี้เนี่ยก็จะมีวิดีโอนะครับที่หลุดออกมานะว่ารายละเอียด status ต่างๆของตัวละครนี้เนี่ยเป็นประมาณไหนนะครับผมแล้วก็ skill ประจำตัวของเขานะครับหรือว่า skill อาวุธของเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคนก็เดี๋ยวตรงนี้ผมจะให้ทุกคนดูไปเรื่อยๆในช่วงปิดคลิปแล้วกันนะครับเพื่อนๆก็ลองนั่งดูนะว่า skill ของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาให้ทุกคนได้ดูกันเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนได้นะถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
Light strike! Target located! This is the end!
You only get one chance! You only get one chance!
Penetrate. Storm! I'll freeze you. Don't move! It's time to freeze! It's time to freeze!